สวัสดีจ้าทุกคนคือน้องอ่ะกำลังจะมาสระผม <laughs> เดี๋ยวฉันจะเป็นการตัดผมการทำผมที่เกาหลีละกัน ไม่รู้ฉันจะสื่อสารกับเขาเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าฉันกำลังพยายามหารูปอ่ะขึ้นรูปผมนะคะ ก็พยายามหารูปผมที่แบบ น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบอันยองอาเซโยเนาะมาตัดถึงเกาหลีก็น่าจะแบบได้อยู่อะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวไปสระผมก่อน ดูวิธีการสระของนาง จะบอกว่าตรงเนี้ยมันขยับเขยื้อนตามเราด้วยนะเนี่ยถ้าฉันกดอย่างเงี้ยคือมันก็แบบล็อกไปที่ไหล่เลยทันที เอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูดูดูเออเออคือด้วยความที่ตอนเนี้ยอากาศอ่ะมัน-2คือหนาวมากไม่อยากสระผมเองนึกออกปะ feel แบบทำเล็บต่อมาตลอดชีวิตอะแล้วพอเล็บออกอะดูดิเล็บจนมากท่านี้สบายมากเลยอะโอ้โอ้โอ้เนี่ยท่าเนี้ยสบายมากเลยอะ อุ๊ยโอ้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 อุ๊ยเลิศ โอ้โอ้ดีมาก คือเขาบอกว่าสระผมสระไดร์อย่างเดียวอ่ะ 8,000 วอนใช่ป่ะ แล้วก็ถ้าเกิดตัดด้วยจะเป็น 22,000ฉันก็เลยตัดด้วยจ้า น่าจะแบบโอเคอยู่แหละ ก็เอา 0.03 คูณเข้าไปแล้วกันนะ เพราะว่าคณิตคิดไวไม่ได้จริงๆอ่ะ หน้าตานางตลกมากเลยอะ เฮ้ยเด็กเหนียง เอาจริงป่ะนางอาจจะรำคาญฉันที่ฉันตั้งกล้องถ่ายตลอดเวลา <laughs> ไม่เป็นไร สู้ตาย สระรอบเดียวเหรอ พอแล้วเหรอ <laughs> ไปไหน อ๋อมาแล้วจ้า อีกรอบนึง เป็นการลงครีมนวดแล้ว ถ้าของไทยก็สระประมาณ3รอบอะเนาะ <laughs> แล้วค่อยลงครีมนวด อันนี้เขาสระรอบเดียวแล้วก็ลงครีมนวดเลย นางทำเหมือนรุนแรงนะ แต่จริงๆไม่เจ็บเลยอะ หรือว่าหัวฉันด้านก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยท่าเนี้ยสบายอะ พอนางหนีบแบบหลังคออะ สบายมาก สระผมเปียกถึงหน้า <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าตอนตัดผมจะคุยกันรู้เรื่องป่ะ ฉันเตรียมรูปไว้ละ เช็ดหัวยังสบายเลยอะ อุ๊ยเก้าอี้ปรับให้นั่งแล้ว เมื่อกี้ปรับให้นอน อ๋อ อ๋อ sorry กำลังจะเริ่มแล้วจ้า หลังจากสื่อสารไปแล้วเรียบร้อย ว่าขอตัดแบบ ตรงแล้วก็มี curve ลงมา เปิดรูปให้ดูไปเรียบร้อยนะจ๊ะ ดูซิว่าจะออกมาได้หรือเปล่า จริงๆคนใดผมให้อยู่ก็ไม่ติดนะ น่ารัก
Camera?
Yes, real.
아,
Yeah.
you YouTube?
Yes, you too.
You stop? You stop?
No, no star.
No stop. <laughs>
<laughs>
Yeah. Where are you from?
Thailand. Thailand.
Thailand?
Yes.
대만.
ฮะ
대만?
Thailand.
대만.
Thailand สวัสดีค่ะ
어? สวัสดีครับ
I'm yes.
아, 아, 오케이, 오케이.
<laughs> เริ่มแล้วจ้า คนตัดได้อยู่นะ
음?
Yes. คือจริงๆอ่ะน้องถามว่าทำไมถึงต้องมาตัดที่นี่ จริงๆแล้วเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นที่ว่า อยากตัดผมอยู่แล้วตั้งแต่อยู่ไทย แต่ทีนี้แล้วมันไม่มีใครสนับสนุนเลย ที่จะให้ตัดสั้นหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเอาไหนๆมาเกาแล้วแต่เล็มแค่แบบนิ้วเดียวก็ไม่ได้ปะตัดไปเลยจ้า3 นิ้วครึ่งอุ๊ยจริงๆออกไปเยอะกว่า3 นิ้วครึ่งนะสัมผัสได้ว่าแบบเลยหัวไหล่มาจิ้วเดียวฉันทำอะไรลงไปหน้าเขาขมักเขม้นเนาะ
No, no layer. One layer.
อ๋อ yes layer okay
No layer.
Layer okay อุ้ยตัดไปสั้นอยู่นะเนี่ย คือสั้นมาก จากเท่านี้ เหลือเท่านี้จ้า ตัดผมเกาหลีก็ต้องอันยองปะ คือตอนนี้หัวโล่งมากเพราะไม่เคยผมสั้นขนาดนี้นานมากแล้ว แบบตั้งแต่อยู่ประมาณปี3อะแล้วคือตอนนี้ผ่านประมาณ3ปีแล้วอะคือผมไม่เคยสั้นขนาดนั้นเลย ตอนนี้ฉันเหมือนป้าปะเดี๋ยวฉันคงต้องแสกกลางนี้ คุ้มไม่คุ้ม โอ้แค่อยากจะเดินเข้ามาสระผม แต่ดัดจริตอยากจะตัดผมด้วย เพราะว่าไม่เคยตัดผมมาก่อนที่เกาหลี บทเรียนราคาแพง โอเค นี่คือผมน้องทั้งหมดนะจ๊ะ ออกไปเยอะจริงๆ <laughs> ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง รวมเบ็ดเสร็จนะจ๊ะ น้องตัดผมที่ร้านนี้ อยู่ที่ฮงแด ตรงนี้เลย คนนี้คนตัด นะคะ เลิศค่ะ ความรู้สึกตอนนี้ เอาดีๆ คือตอนเนี้ยหน้าเหมือนฉีดโบท็อกซ์มาประมาณ100 ยูนะคะ เพราะว่าตึงไปนิดนึงว่าผมสั้นจังเลย <laughs> ไม่เคยสั้นขนาดนี้เลย ถามว่าตัดที่เกาแล้วต่างจากที่ไทยไหม เอาดีๆนะ ก็ไม่ต่าง ตัดไทยเถอะสื่อสารกันได้สื่อสารกันง่ายแต่ว่าเขาก็ทำตามที่แนนสื่อสารแหละเพราะว่าเขาก็เปิดรูปให้ดูนะว่าแบบ curve curve แบบนี้ใช่ไหมเด้งๆอย่างนี้ใช่ไหมไอเราก็บอกว่าใช่แต่ว่ามันผิดที่เราอะบอกว่ามันสั้นเกินไปเพราะว่าแบบเหมือนตอนที่เราชี้อะมันเป็นผมเปียกไงนึกออกปะแล้วพอแบบพอมันไดพอมันหนีบอะไรเงี้ยเอาหดจ้า <laughs> ผมขึ้นไปจ้า เหลือเท่านี้เลยจ้าแต่ก็ถือเป็นมิติใหม่ละกันถ้าอยากวันไหนผมยาวก็ hairpiece โลกใบนี้มันมี hairpiece แล้วจ้าถามว่าคุ้มไหมกับเงินที่จ่ายไปก็ ประสบการณ์เนาะเกิดมาแล้วก็ต้องลอง <laughs> ตอนนี้หนาวมากนะคะอากาศติดลบแต่ยังไงแล้วก็ รอดูต่อไปว่า <laughs> อันยองหรือเปล่า